เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับที่จะเข้าไปทำความสะอาดตรงนี้นะครับมันมีเถาวัลย์ นะครับคนผ่านไปผ่านมาก็ได้แต่ ผ่านผ่านมานะครับเห็นอะไรที่มันไม่สวยไม่งามก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สะพานบริเวณโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยและที่ว่าการอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องมาดูสถานการณ์น้ำในแม่น้ำยมที่อำเภอศรีสัชนาลัยครับถ่ายทอดผ่านช่อง YouTube ของแสวงนานาสาระไปทั่วประเทศไทยและ ทั่วโลกเลยนะครับเพื่อให้พี่น้องได้รับทราบ ว่าสถานการณ์น้ำตอนนี้ที่ อำเภอศรีสัชนาลัยเป็นอย่างไรครับไปดูกันครับว่าน้ำตอนนี้มันสูงขนาดไหนนะครับ ครับแม่น้ำยมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันจะน้อยกว่านี้มากตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับแม่น้ำเนี่ย ความสูงขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสูงที่มันจะสูงสูงสุดนะฮะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมมาดูนะฮะระดับน้ำจะสูงกว่านี้เยอะแต่ตอนนี้มันก็ผ่านไปได้ครึ่งแล้วล่ะ มันจะมีเรื่องของการระบายน้ำอยู่ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความสูงขึ้นมามากกว่านี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรซึ่งตอนนี้น้ำลดลดลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแล้ว วันนี้เนี่ย ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ฝนจะตก มาตลอดเลยทำให้สถานการณ์น้ำสูงขึ้นมากนะครับ สังเกตดูต้นหญ้านะครับจะลู่ไปตามน้ำเลยนะครับเนื่องจากกระแสน้ำไหลแรงมากนะครับ ตรงส่วนนั้นจะเป็นบ้านพักของท่านนายอำเภอ ของอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับก็จะมีการทำเขื่อนแล้วก็มี หินทิ้งไว้ตรงนั้นเพื่อป้องกันการกัดเซาะของน้ำนะครับก็ ตรงนี้จะแสดงให้เห็นว่าน้ำเนี่ยไหลลงไป ก็จะเข้าไปสู่อำเภอ สวรรคโลก อำเภอศรีสำโรงและเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดสุโขทัยแล้วก็ผ่านมาที่จังหวัดพิจิตรนะครับก็ตอนนี้รับน้ำ กันไปแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและน้ำก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ครับซึ่งซึ่งเดือนนี้เนี่ยเดือนกันยายนเนี่ยเป็นช่วงที่มีน้ำ มีฝนตกชุกมากๆในภาคเหนือนะครับน้ำจะไหลจากจังหวัดแพร่ออกมาลงสู่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็ไปสู่จังหวัดพิจิตรแล้วก็ลงไปสู่ ลุ่มน้ำด้านล่างใครๆเข้าไปกรุงเทพมหานครนั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ที่ตำบลป่างิ้วตรงนู้นนะฮะ เป็นสะพานอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ใช่ เห็นไหมแมวอ่ะ
ลูกกันอุ้มไหม
อืม
ลูกกันอุ้มไหม
อืมน้องกัสหลับแล้วลูก
ลูกกันอุ้มไหม
อืม
อุ้มไหม
ไม่อ้วกไม่อ้วกครับ
อุ้ม
อืม
ลุงกันกินกินได้ไหม
ไม่กินครับ
กิน ป้าป้าป้าที่ดูไหน
ป้าไปกรีดยางลูก
เป็นเพราะ ครับก็สวัสดีครับผมพามาอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นสะพานข้ามตรงบริเวณตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับถ้าสังเกตดูตรงนั้นจะเป็นสามแยก ตรงนี้เราจะวิ่งไปอำเภอเด่นชัยนะครับจังหวัดแพร่ แล้วก็ทางฝั่งนี้ก็จะกลับไปที่ตัวอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับสถานการณ์น้ำตอนนี้นะครับ เมื่อก่อนหน้านี้มันสูงกว่านี้มากนะแต่นี้น้ำมันลดลงไปแล้วคาดว่าประตูน้ำที่ อำเภอศรีสวรรคโลกเนี่ยน่าจะเปิดแล้ว ระบายน้ำออกไปนะฮะเรามาดูสถานการณ์น้ำตอนนี้ที่มาจากจังหวัดแพร่นะครับ เยอะมากๆเลยครับน้ำไหลมาเต็มแม่น้ำแม่น้ำมีความกว้างมากๆเลยนะฮะ นี่คือสะพานบริเวณตำบลป่างิ้ว โอ้โหแม่น้ำกว้างมากๆ สุดหูตานะมีต้นยางนาต้นใหญ่มากๆตรงนั้นนะ โอ้ต้นกระไผ่อยู่ริมน้ำ ครับจะสังเกตได้ว่าบริเวณสองข้างของแม่น้ำเนี่ยถูก กระแสน้ำได้พัดพาจนเรียกว่าต้นไม้ต้นหญ้านี่ราบเลยนะครับ แล้วบริเวณสองข้างแม่น้ำเนี่ยมีต้นไม้ต้นไผ่เขียวชอุ่มมากๆแล้วต้นแล้วก็แม่น้ำมีความกว้างมากๆเลย ผมก็กะไม่ถูกว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเมตรนะฮะแม่น้ำเนี่ยมันมีความกว้างมากๆเลยนะครับ ความลึก ก็อาจจะถึงสิบเมตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ยังอยู่ว่าอยู่ในขั้นตอนที่ไม่วิกฤตมากนักนะฮะแต่ว่าอยู่น่าจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำสูงสุดนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์อีกสถานการณ์หนึ่งที่ผมอยากจะ นำมาเสนอซึ่งผมเองอยู่ในพื้นที่และอยากนำเสนอให้ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศให้รับทราบว่าตอนนี้ประเทศไทยภาคเหนือของเราน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วก็ มีกระแสน้ำลงไปที่ภาคกลางแล้วนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวจะต้องมีการรองรับน้ำในช่วงนี้ เริ่มมีน้ำท่วมในหลายอำเภอในจังหวัดสมุทรปราการนะอำเภอบางพลีหรือแม้แต่จังหวัดกรุงเทพมหานคร รวมถึงจังหวัดอยุธยาบ้านผมเองซึ่ง มีสถานที่รองรับน้ำเหมือนกับแก้มลิงซึ่งบ้านผมเองก็ท่วมเป็นประจำทุกปีเลยนะครับก็ก็ฝากไว้ให้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ
พ่อไปดูหนังก่อน
ร้อนลูก
พ่อไปดูหนังก่อน
ไป มาเร็วดูน้ำกัน <laughs> ไม่ไปดีกว่า <laughs> ร้อน
ร้อนลูก
โหหญ้ารกเต็มเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับที่จะเข้าไปทำความสะอาดตรงนี้นะครับมันมีเถาวัลย์ พันอยู่ โอ้ อะไรกันเนี่ย อืม โอ้โห หนอนอามหนาม ผู้คนไปไหนมาไหนจะได้รู้กัน โอเค ผู้คนไปไหนมาไหนจะได้รู้ว่า ถนนเนี่ยมันไปทางไหนกัน มันออกให้หมดมันสูง เนี่ยครับคนผ่านไปผ่านมาก็ได้แต่ ผ่านผ่านมานะครับเห็นอะไรที่มันไม่สวยไม่งามก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับพี่น้องครับ